สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับรายการเกษตรแพนตาโกกับผมหนุ่มหนามนคนโกเอแพนตาโกคนเดิมครับมื้อนี้เช่นเคยครับ ผมสิพาไปพบกับเกษตรกรแพนตาโกนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับว่าเพิ่นปลูกอีหยังแล้วเพิ่นมีเคล็ดลับจังไดเพิ่นจังได้ผลผลิตดีตามผมมาครับ มาถึงแล้วนะครับผมไร่อ้อยนะครับของนาปอกนะครับนาปอกแนะนำตัวนะครับ
ครับผมนายปอกอนาคาครับ มือใหม่ปลูกอ้อยปีนี้
อันนี้นาปอกเพิ่งปลูกปีนี้นะครับเป็นปีแรกนะครับ
ครับ ปีแรก
แต่ก่อนมันเป็นเนี่ย
เป็นป่าครับ
เป็นป่า
เป็นป่าธรรมชาติ
คือหกเลยเห็นปะ
หกเลย
ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนี่ใส่หลายป่ะครับนาปอก
ก็มีขีดครั้งเดียวแพนตะโกของพญาสำริดทั้ง
ของพญาสำริด ฉีดตั้งแต่ตอนมันอายุเท่าไหร่ครับ
อ้อยมันขึ้นได้ประมาณจาก3 เดือนเขาลองได้ง่ายผมขีดแล้วผมคงมาขึ้นน้ำก็งามครับ
พอใจอยืนปะ
พอใจอยู่ลำก็ใหญ่สูงเกินคาดปีนี้ สำหรับมือใหม่
เดี๋ยวเข้าไปยางเมืองสวนนะครับให้นาปอกเพิ่นพาทั่ว
ครับครับพาทัวร์เบิ่งว่ามันสิเป็นความจริงบ่อ้อยสำหรับมือใหม่
นะครับเนาะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวตามมาผมมาครับ
ครับผม
ไปป้าไว้นะปอกเมง
ครับ
มาเป็นปลูกกอไผ่
ครับ
<laughs> อันนี้ฉีดแพนตาโกครั้งเดียวตินี่
ครับผมแพนตะโกครั้งเดียว
ป๊าด
ครับเจ้าฮอด
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะปอกได้หว่านปุ๋ยอีกบ่
มีฝังปุ๋ยเที่ยเดียวจบเลยบ่ได้ลงทุนอย่างหลายคือขี่แซนตะโกควบคู่ไปน้ำครั้งเดียว
โอ้มันเขียวมันใหญ่มาตลอดเลยเห็นบ่
ครับ ยามมันมีปัญหายามล่มยามหารถเขามาตัดมันสิยาก มันรถตัดบ่ได้
มันมี เชื้อโรคมีอิหยังรบกวนบ่นะปอก
ก็มีแหน่นิดหน่อยคือดินฟ้าอากาศของปีนี้ฝนมันตกดี มันก็มีความชื้นจักหน่อยโรคหนอนกอแน่โรคใบขาวแน่ ด่างธรรมดาในช่วงเป็นใบขาวใบนั่นซื่อ
พื้นที่ทั้งหมดของนาปอกนี่เฮ็ดจักไร่ก่อครับ
อยู่ตรงนี้ในจุดนี้เพิ่นวัดเบิ่งแล้วคำนวณเบิ่งแล้วประมาณ20 ไร่
เก่งไว้ว่าสิได้จักตันนี่ทั้งหมดนี่
ผมเปิดโควต้าไว้360 ตันเพิ่นก็ว่าโอ้ยแปลงเดียวนี่ก็พอแล้วว่าซั่นแต่เพิ่นก็ว่ามันเกินคาดอยู่มันหนาลำใหญ่ ส่วนที่ฮอดเก็บเกี่ยวมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นไปอีก เดี๋ยวอีกเขาตัดก็ธันวามกราธันวามันก็สิเพิ่มขึ้นไปอีก
ปีนี้อ้อยราคาดีป่ะครับเนี่ย
ก็บ่ทันได้รู้จักว่ามันสิเท่าใดแต่เพิ่นก็ว่าเบื้องต้นคือ1,000
โอ้ เปิดไว้300เท่าใดก่อ
360 ตัน
300,000กว่าปะโถแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายคักแม่นเพราะเฮาบ่ได้บำรุง
ก็ มีลงทุนก็แค่รื้อป่ากับ หาพันธุ์อ้อย แรงงาน
โอ้ คืองามคักแน่แท้
อย่าว่าตั๋วเด้อ แม่นบ่นี่ <laughs> เบิ่งเอา ลำใหญ่ ลำอ้อย ลำใหญ่คัก ขอนแก่น 3 ครับ
พันธุ์หยังก่อครับเนี่ย
ขอนแก่น 3
ขอนแก่น 3
ครับ ลำใหญ่ อวบ
ป๊าดโธ่ ปลูกพันธุ์ที่แรกเนี่ย เฮาใส่แค่ท่อนเดียวบ่
ก็ผมปลูกตอนนี้ผมคือปลูกร่องคู คือเพื่อนหมู่นำกันน่ะ เพิ่นแนะนำมาให้ปลูกร่องคู แต่ผมก็ประหยัดพันธุ์อ้อยคือกัน ผมบ่ได้เสียบลงหลาย เสียบลงห่างๆ บ่ได้เสียบต่อลำปานใด ระยะเว้นน้อยนึง แต่ตามความเหมาะสม สำหรับมือใหม่ของผม ผมก็เฮ็ดมาปีแรก ครั้งแรกในชีวิต บ่เคยว่าสิเฮ็ดอ้อยจักเทื่อ มาเฮ็ดแล้วก็คือโอเคอยู่ ติดใจอยู่ ก็ยังอยากหาอยากหม่องเฮ็ดอีกอยู่ เอายาเพิ่นมาฉีดมันก็ได้ผลอยู่ ปีต่อไปผมก็สิได้ใช้ของเพิ่นอีกต่อไป แซนตาโกรพ่อใหญ่สำริดใช้แล้วดีอีหลีครับ
ขอบคุณน้าป๊อกนะครับ สำหรับความรู้และก็คำแนะนำนะครับ ป๊อกเพิ่นใช้แพนต้าโกรพ่อใหญ่สำริด มื้อนี้ผมก็มีมามอบให้น้าป๊อกอีกขวดหนึ่งนะครับ ให้น้าป๊อกได้ไปฉีดไปพ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นอ้อยหรือข้าวนะครับ ให้น้าป๊อกไปเพิ่มผลผลิตให้มันได้หลายกว่าเก่า ให้มันงามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับน้าป๊อก
ครับผม ขอบคุณครับ
มื้อนี้ผมกับน้าป๊อกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ